บอกว่าไม่มีอะไรหนักกว่านี้อีกแล้วอ้าวครับ
โอ้โหเจอบัดซ้ายครับ สูงยาวดีเหลือเกินครับทางด้านของโรเบิร์ตแม็กนี่ แต่เพียรโสภาบอกบอยั่นเลยครับเดินเข้าหาเดินเข้าใส่ตามสไตล์ครับ
เปิดค่ายเปิดยิม ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาแบบนี้ครับดูแล้วสนุกครับดูครับ
โอ้โหแข้งซ้ายยาวๆครับแม็กนี่สิงห์ซ้ายจากอังกฤษครับ
อ่าครับยืนสาดแลกกันเลยครับ โอ้ยอย่าหลวมครับเพียรโสภา
โอ้โห
อ้าวครับเล่นเป้าใหญ่ครับเล่นเป้าใหญ่ก่อนเลยครับ
ถีบยันด้วยครับไม่เป็นผลครับถึงตัวแล้วครับเพียรโสภาโอ้ยเจอแข้งซ้ายโต้
โอ้โหสามยกก็จริงเก้านาทีที่แสนจะเหนื่อยแล้วครับ นักมวยหลายคนเนี่ยแม่ลงมานี่ บอกว่าไม่มีอะไรหนักกว่านี้อีกแล้วอ้าวครับ
โอ้โหเจอบัดซ้ายครับโอ้โหร่วงแล้วครับ
ฮุกซ้ายครับ ฮุกซ้ายทีเดียวเลยครับเพียรโสภา แม่ดูอาการแล้วจะไหวหรือเปล่าครับหัวมุดอยู่ไปนอกเชือก ตะกายเชือกขึ้นมาไหวหรือเปล่า
โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยครับจิบเลยครับเยอะพอสมควรเดี๋ยวดูก่อนครับเพียรโสภาครับนี่ครับต่อยท้องต่อยหน้าไปเรื่อยครับ ขยันนะครับ ชื่อเหมือนความเพียรความพยายามอยู่แล้วครับ ลูกศิษย์ของประธานดิ่งครับดูแข้งซ้าย
ดูครับดูซ้ายครับ
บล็อกแล้วต่อยลำตัวครับโอ้โหจุกเลยครับลูกนี้
เดี๋ยวดูซ้ายนะครับ โอ้โหนี่ครับแข้งยาวๆมา ก็สู้ด้วยหมัดนะครับวันนี้เพียรโสภา ฝ่าดงแข้งยาวๆครับจิ้มแล้วตัวซ้ายขึ้นหน้าครับ โอ้โหคอพับคออ่อนอยู่นั่นแหละครับตรงไทยวัสดุเลยครับ
แม่พลาดลงไปแล้วศีรษะลอดออกไปนอกเชือกด้วยนะครับ กว่าจะมุดกว่าจะลอดขึ้นมาได้ครับโอ้โหโดนเต็มๆเลยนะครับ ดูท่าหลับครับ แม่แข้งยาวหมัดยาวแต่ว่าไม่มีผลครับนี่ครับมวยไทยสูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยวครับอยู่ที่นวอาวุธครับ เชื่อว่าพี่น้องชาวกัมพูชาเฮกันลั่นเลยครับขณะนี้ดูครับเคาะลำตัวก่อนครับแล้วฮุกซ้ายครับโอ้โหเต็มเต็มครับ เต็มกรามเลยครับ
Muay Thai Super Champ